ขั้นตอนการตัดพลาสเตอร์เป็นรูปตัว Y หรือกางเกงขายาวมีดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้ใบมีดตัดพลาสเตอร์เหนียวขนาด หนึ่ง นิ้ว ให้มีความยาวประมาณ สอง นิ้ว ในทารกที่มีน้ำหนัก หนึ่งพัน ถึง สองพัน กรัม ใช้ใบมีดตัดพลาสเตอร์เหนียวขนาด หนึ่ง นิ้ว ให้มีความยาวประมาณ สาม นิ้ว ในทารกหนักมากกว่า สองพัน กรัม จากนั้นขั้นตอนที่สอง นำพลาสเตอร์เหนียวที่ตัดไว้วางบนขอบลิ้นชัก โดยกะประมาณความกว้างตามน้ำหนักของทารก และใช้ใบมีดตัดขอบที่เหลือออก ขั้นตอนที่สาม นำพลาสเตอร์เหนียวมาวางบนลิ้นชัก โดยแบ่งครึ่งบนกับครึ่งล่างให้เท่ากัน โดยวางครึ่งบนวางบนขอบลิ้นชัก และใช้ครึ่งล่างใช้มือจับไว้ หลังจากนั้นใช้ใบมีดตัดตรงกลางให้แยกออกเป็นสองส่วนเท่ากัน ตัดเป็นรูปตัว Y หรือกางเกงขายาว